เข้าใจไหมเฮีย
แงนแงนสายย่อบวกพวกเอวสูง
เงียนเว้
สกอยโชหีโชแตดสารพัดตลาดล่างกุ๊กกิ๊กบะคูมโคตรพาวเวอร์ตลาดล่างนักขาพ่อไอสัตว์
ย
หน้าเมืองแงนแงนซิตี้ และนี่คือรังของเหล่าพาวเวอร์แงนเรากำลังดูซีรีส์โปรดของพวกเรา
มันหล่ออีเวนมาดิครับ โอ้โหใครห้าม ก็มาดิครับเหมือนหล่อ โอเคแถมให้อีกคำถามหนึ่งคำถามที่ 11
มันเป็นเหี้ยอะไรเฮ้ยงั้นขอความช่วยเหลือโอ้โหฮัลโหลมุชิมุชิซุปเปอร์มีพาวเวอร์แงนช่วยเราด้วยปีศาจศาสดามันจับเราไปแล้วอ่ะอย่าท่อกูไป
อ๋อ
พาวเวอร์แงนปฏิบัติงานได้ท่อแม่งโดนขโมย
เรื่องแม่งไร้สาระชิบหายเลยแค่นี้ต้องให้เราช่วยด้วย
ทีตอนบ้องมือโดนขโมยมึงให้พวกกูไปช่วยหาเลย
เงียบปากอีสกอย
อาจจะได้ค่าจ้างเป็นกระเป๋าซุปเปอร์มีก็ได้นะเว้ย
ขอจับกุมในฐานะมาตาดาตำรวจออกหนัง
สวัสดีครับ
พูดจาไม่เข้าหูยึดกุญแจ
วันพระวันเจ้าไม่เป็นกันเลย
แกเอาท่อที่เป็นหัวใจของเราเงี้ยไปไว้ที่ไหน
มีไฟล่าเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
อยากจะดูแต่หี
มันหนีไปแล้ว
โอ้ไม่ฉันน่าจะโชว์หีแต่แรกไม่งั้นคงไม่หนีไป
1,500น้องว่าไง
ใจเย็นอย่าพึ่งเงียนเดี๋ยวได้ยศคุณแม่ไวยใส
ฉันได้ยินเขาหัวเราะเนี่ย
เขาต้องยังอยากดูหีฉันอยู่แน่เลยนี่เพราะฉันนั้นยังซิงอยู่ไงเล่าเข้าใจไหม
อย่ามาตอแหลอีสกอย
เฮ้ยมันอยู่นั่นไงเอาละศาสตราจารย์ตอนนี้คุณจนมุมแล้วมากับเราแล้วกลับเข้ากลุ่มของคุณไปซะ เป็นเหี้ยอะไร
ไม่เข้าใจจริงๆเลย
ว้าวสารเตี้ยดีสุด
บอกปกกุมติดคุกไปอะ
แล้วสรุปไอ้ท่อที่มันขโมยไปอยู่ไหนหมดวะเนี่ยชิบหายแล้วไง
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
จะห่วงอะไรกันนักกันหนาขาก็แค่พูดตลาดล่าง ตลาดล่างแล้วดักหัวใครฮะอีสก้อย